เกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาเหมือนคนอื่นเขาเลยนะแม่เซ็นยกบ้านให้ฉันหน่อยได้ไหม
กูเคยบอกมึงเลยได้มึง
กูบอกแล้วไง กูไม่ให้น้องกูไปกับมึง
แรงบันดาลใจจากความไม่เท่าเทียมก่อเกิดเป็นวิมานหนาม หนังไทยเรื่องใหม่ล่าสุดจาก GDH ซึ่งก็ได้ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาให้เราได้รับชมกันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าฉีกไปจากอะไรต่างๆที่เคยดูมาหมดสิ้นของ GDH เลย จากตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นหนังรัก แต่ที่ไหนได้มันคือหนังที่เต็มไปด้วยความแค้นครับ
แต่พี่หมูก็ไม่ใช่ลูกเขานี่ พี่หวังเหรอ โหผมลืมไปแล้วเนี่ยว่าแม่เก็บพี่หมูมาเลี้ยงอะ
เรื่องราวเนี่ยจะว่าด้วยเรื่องของคู่รักเพศเดียวกันอย่างทองคำและเสก ที่ช่วยกันสร้างสวนทุเรียนที่แม่ฮ่องสอนขึ้นมา หวังให้มันเป็นเหมือนกับวิมานในฝัน แต่แล้ววันหนึ่งเสกดันเสียชีวิตไปแบบกระทันหัน และด้วยในยุคสมัยที่ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมยังไม่ผ่านในประเทศไทยที่ดินมรดกของเสกนั้นจึงไม่สามารถยกให้กับทองคำได้ จนก่อเกิดเป็นสงครามแย่งชิงมรดกที่ดินและไร่ทุเรียนระหว่างแม่แสงหมูและทองคำ จึงเป็นที่มาของชื่อวิมานหนามนั่นเองครับ
พวกมึงแหละสันดานโจรปล้นบ้านกู
กูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นน่ะ
ถ้ากูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้อะไรเลย
แต่นี่เป็นของโลกกูมึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ยมึงถึงพูดอะไรไม่เข้าใจ
โดยตัวอย่างเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัดออกมาได้ดุเดือดและก็น่าดูมากๆเลย กับการแย่งชิงวิมานในฝันท่ามกลางไฟแค้นซึ่งทางพี่บอสนฤเบศกูโนผู้กำกับจากแปลรักฉันด้วยใจเธอเนี่ยก็บอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องประเด็นของกฎหมายสมรสเท่าเทียมนั่นเองครับที่มันยังส่งผลกระทบบานปลายมาเป็นศึกชิงไร่ทุเรียนในครั้งนี้ ซึ่งนอกจากเรื่องของสมรสเท่าเทียมนั้นเนี่ยยังมีเรื่องของความไม่เท่าเทียมต่างๆที่แฝงเอาไว้ในหนังอีกครับเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยรสชาติจัดจ้านและเจ็บจี๊ดเหมือนกับมีหนามทุเรียนปาใส่หน้าเลยครับ หนังเองเนี่ยมีตัวละครอย่างทองคำที่ไม่สามารถครอบครองที่ดินที่เขาสร้างมากับคนรักได้เนื่องด้วยเรื่องของกฎหมายที่ยังไม่ผ่านในช่วงเวลานั้น ยังมีแม่แสงครับที่หวังจะครอบครองที่ดินของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเอาไว้ แล้วก็ยังมีพี่หมูลูกเลี้ยงของแม่แสงที่เธอเองเนี่ยก็ฝันว่าจะได้รับส่วนแบ่งจากมรดกนี้เช่นกัน โดยตัวละครทั้งสาม character เนี่ยต่างมีผลกระทบในเรื่องของกฎหมายเข้ามาทางนั้นครับจากที่ดูในตัวอย่าง มันเลยกลายเป็นไฟแค้นที่ปะทุเดือดๆเลยก่อเกิดทั้งการปะทะคารมด่าทอรวมไปถึงการปาทุเรียนใส่หน้าก็ยังมีนะครับ และบทสรุปของศึกแย่งชิงวิมานหนามนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้พร้อมให้ทุกคนไปพิสูจน์กันครับ แต่ดูจากกระแสแบบนี้เนี่ยนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องหนังไทยที่เต็งร้อยล้านได้ไม่ยากในปีนี้แน่นอนครับ